ที่เนี่ยเขาได้รับการขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยเชื่อแล้วครับเพราะว่ายืนตรงนี้เนี่ย สดชื่นจริงๆโหเช้าๆแบบนี้คนออกมาคึกคักมากๆเลยอ๋อ
อันนี้คือผ้าพันคอใช
อันนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าผ้าบาติกอะครับอืม
่ ใช่ ลายที่เกิดขึ้นจากเทียนนะคะ
และนี่คือเที่ยวไม่ซ้ำทางปีที่ห้าเย้ ดีใจเหลือเกินนะครับสวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือเที่ยวไม่ซ้ำทางเราก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าอย่างเป็นทางการก่อนอื่นต้องบอกว่ากราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเที่ยวไม่ซ้ำทางมาตลอดและนอกจากนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์และมีการชมย้อนหลังเป็นจำนวนมากซึ่งปีนี้เที่ยวไม่ซ้ำทางและผมโจอี้ตั้งใจว่าเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวเมืองรองเข้าไปให้ลึกมากขึ้นไปเที่ยวชุมชนไปทำความรู้จักไปทำกิจกรรมที่บางคนอาจจะมองว่ามันเหนื่อยเหลือเกินซึ่งผมบอกทีมงานว่าพี่อยากลำบากกว่านี้ขอลำบากกว่านี้ได้ไหมทีมงานบอกจัดไปปีนี้เนี่ยจะไปเดินป่าขึ้นเขาลงห้วยดำน้ำดูปะการังซึ่งปีนี้นะครับผมไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียวผมยังมีไอ้เต้าน้องสาวคนเล็กน่ารักของผมคนเดิมนะครับแต่ว่าปีนี้โอนินได้รับภารกิจใหม่แต่จะเป็นอะไรไปเจอโอนินกันเลย
อันยองเพื่อนๆทุกคนค่ะ เจอกับโอนินนะคะ ก็ต้องเจอกับความชิคความชิลอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ และในเที่ยวไม่ซ้ำทางในปีที่ ห้า นี้นะคะ นินยังคงพาเพื่อนๆนะคะ ไปคาเฟ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในทุกพื้นที่อย่างแน่นอนค่ะ แต่ความสนุกยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ นินจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเจอวิถีชีวิตชุมชนด้วย ไปดูภูมิปัญญาพื้นถิ่นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยจะพาไปดูงานคราฟต์ในพื้นที่ต่างๆด้วยล่ะค่ะ และรับรองว่านินเที่ยวทั่วไทยไม่แพ้พี่โจอี้แน่นอน
กลับมาที่เที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับสัปดาห์แรกของเราเนี่ยปกติแล้วผมจะพาทุกคนขึ้นเหนือไปสัมผัสอากาศเย็นๆไปดูทะเลหมอกใช่ไหมครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเฮ้ยไหนเราลองเปลี่ยนบรรยากาศต้นปีอากาศเย็นๆลองลงใต้ซะหน่อยจะได้รู้ว่าภาคใต้ในช่วงต้นปีเนี่ยมันเป็นยังไงผมเลยพาทุกคนนะครับมายังหมู่บ้านที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านที่มีโอโซนและอากาศบริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทยที่นี่คือหมู่บ้านคีรีวงศ์อยู่ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่เนี่ยธรรมชาติเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาน้ำตกจนหลายคนเนี่ยเขาแซวกันเลยนะว่าไม่ใช่นครศรีธรรมราชหรอกแต่มันคือนครศรีธรรมชาติ เริ่มต้นตอนเช้าหกโมงตรงจะพาทุกคนเดินไปตลาดเช้า ไปทำบุญใส่บาตรเป็นการเริ่มต้นปีอย่างสวยงาม หลังจากนั้นนะครับ จะพาทุกคนไปกลุ่มลายเทียนเขาทำผ้าบาติกเขียนเทียน หลังจากนั้นจะไปเจอกับกลุ่มลูกไม้ที่เขานำวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ และส่งออกขายไปทั่วประเทศ ปิดท้าย ผมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำตกหนานหินทหารและทำไมถึงชื่อนี้ เราจะมาทำความรู้จักชุมชนหรือว่าหมู่บ้านคีรีวงศ์มากขึ้น ในทริปของเราที่มีชื่อว่า เที่ยวใต้ต้นปี สัมผัสอากาศดีที่คีรีวงศ์ไปกันเลยครับ จากที่ผมนะครับพาทุกคนไปเปิดรายการบริเวณสะพาน เดินเลี้ยวซ้ายลงมาแป๊บเดียวเจอกับตลาดเลยที่นี่จะเป็นตลาดเช้านะครับ จะมีของขายเยอะมาก เดี๋ยวเรามาหาของกินแล้วไม่รู้ว่าพระอยู่ไหนเนี่ยอยากจะใส่บาตรเหลือเกินเดี๋ยวไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่นี่กันไปไปกันเลย โหเช้าๆแบบนี้คนออกมาคึกคักมากๆเลย ข้าวยังไม่กินหรอก ผมจะเริ่มต้นด้วยขนมก่อน เห็นขนมน่ากินมากเลย โหข้าวมันไก่ทอดน่ากินมาก เอาผสมกล่องหนึ่งแล้วกันครับ แล้วตลาดมีถึงกี่โมงครับแม่ค้า
ประมาณเก้าโมงครับ
เก้าโมงก็เริ่มเก็บร้านนะครับ อืม ก็คือเริ่มซื้อของกันหกโมงเช้า ถึงประมาณเก้าโมงตลาดเริ่มซานะ มาเจ็ดโมงแบบเราอะหลวงพ่อกลับวัดแล้วไง ถ้าเราจะใส่บาตรเราก็ต้องไปที่วัดแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศซื้อของแทน สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรเหรอครับ ข้าวเหนียวทอด มันรสชาติเป็นยังไงครับ หวานๆนะครับหรือว่าใส่ใส่อะไรในนี้บ้างครับแม่ ข้าวเหนียวทอด
มะพร้าวนิด
อ๋อ มันก็หวานๆครับ โอ้โห อันนี้คือของกินของคีรีวงศ์ครับ ของปากใต้ เฮ้ย น่าสนใจ คือที่นี่เนี่ย นอกจากของกินแล้วมันยังเป็นตลาดที่แบบว่า มีขายผัก ขายผลไม้ ขายพวกของสดอย่างเนื้อหมูเนื้อปลาเต็มไปหมดเลย ผมว่าเราได้ข้าวหวานน้ำครบแล้ว เดี๋ยวไปนั่งกินกันจริงจังปะ แม่เดินไปแป๊บเดียวได้ของมาเพียบเลย แล้วก็น่ากินทุกอย่างมาลองชิมกันเลย ผมอยากกินอันนี้มาก หมูปิ้ง แบบเป็นหมูปิ้งโบราณนะเขาบอกเราจะหาหมูปิ้งแบบนี้ยากแล้วนะครับ แต่ว่ามันอร่อยกว่าเยอะนี่ หืม เหนียวนุ่มนี่กินกับข้าวเหนียวที่พี่เขาแอบใส่ซีอิ๊วมาให้เรา เป็นซอสปรุงรส เฮ้ยมันเข้ากันเลยเนี่ย กินข้าวยำดีกว่ามาลองชิมเลย อืม น้ำพริกแม่เขาอ่ะมันมีความแบบเหมือนไตปลา แล้วเจอกับปลาแห้งนี่มันแบบปลากรอบๆแบบเนี้ยแล้วแบบข้าวยำแม่มันเต็มไปด้วยพวกสมุนไพรต่างๆมันหอมปรุงแล้วได้กลิ่นน้ำบูดูหน่อยๆโอ้โหนี่ข้าวยำร้านนี้อร่อยว่ะ อืม อร่อยจริง อืม อืม เชื่อป่ะพอกินข้าวยำเผ็ดๆแซ่บๆอ่ะแล้วเจอชาใต้หวานๆเข้มๆอร่อยมาก ถ้าใครอยากมาเนี่ยแนะนำว่าให้มาประมาณสักหกโมงถึงเก้าโมงนะครับจะมีแค่วันจันทร์กับวันศุกร์นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ทำให้เราได้รู้จักชุมชนหรือว่าหมู่บ้านคีรีวงกันมากขึ้นและเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเดินเล่นดูบรรยากาศของหมู่บ้านแห่งนี้แล้วไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็หลังจากนั้นจะไปทำกิจกรรมเพื่อทำความรู้จักที่นี่กันมากขึ้นครับ สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริกลองเลย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ ถึงแล้วนะครับกลุ่มลายเทียนที่ผมจะพาทุกคนมาทำผ้าบาติกเขียนเทียนแล้วซึ่งผมนัดพี่นุกไว้นะครับเขาจะสอนวิธีการทำผ้าบาติกที่เขียนด้วยเทียนเดี๋ยวไปเรียนรู้และทำความรู้จักจากผลิตภัณฑ์ในชุมชนแห่งนี้กันไปไปกันเลย สวัสดีครับพี่นุก
สวัสดีค่ะ
นี่คือพี่นุกที่ผมนัดไว้แนะนำตัวหน่อยครับพี่นุก
ค่ะ ชื่อณติกาชัยบุญชื่อนุกนะคะ เป็นสมาชิกในกลุ่มลายเทียนค่ะ
ครับผม
กลุ่มลายเทียนคือการทำผ้าบาติกเนี่ยแหละค่ะ แต่ลายเทียนก็คือหมายถึงว่าเป็นชื่อกลุ่มนะคะ
อืม
ลายที่เกิดขึ้นจากเทียนนะคะ
พอจะมีตัวอย่างให้ดูไหมครับว่ามันเป็นยังไง
มีค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือผ้าพันคอใช
อันนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าผ้าบาติกอะครับงาน
่ ใช่
handmade เหรอครับ
ใช่ handmade ทุกผืนเลย
แล้วกลุ่มของเรามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็คือเป็นการรวมกลุ่มจากสมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ เหมือนแบบคนว่างงานแล้วก็ไม่มีงานทำ เราก็จะหารายได้เสริมแล้วก็หาเวลาทำหาเวลาว่างที่ให้เกิดประโยชน์อะค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ใช่
ว่างเลยก็ไม่รู้จะทำอะไร
ใช่ ใช่
ก็เลยลองมาจับกลุ่มทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ใช่ ใช่ค่ะ เขาเรียกอะไรอะ ต่อยอด
อืม
ใช่ แล้วก็มีการรวมกลุ่มขึ้นมา ใช่ก็ทำให้เป็นกลุ่มแบบเนี้ยใหญ่เลย
อืม ครับ
ใช่ แล้วก็ตอนเนี้ย ยี่สิบปีได้แล้วมั้งคะ
ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช่
แล้วเวลาเราเอาผลิตภัณฑ์ที่เราทำเสร็จแล้วไปจำหน่ายเราไปจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
ส่วนมากก็จะที่กลุ่มตรงนี้ แล้วก็สนามบิน
อืม
แล้วก็ออกงานเมืองทองใช
สนามบินอ๋อเป็นเหมือนของฝากประจำจังหวัดไปเลย
่ ใช่ เป็นงานโอท็อปค่ะ
อาสมมุติว่าถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยวล่ะผมมาที่นี่ผมจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างมีอะไรที่สอนพวกเขาบ้างครับ
ใช่ ก็ที่จริงอ่ะที่เวิร์กช็อปทั่วไปที่ร้านเนี่ยนะคะ ก็จะมีหมวกทำหมวก
อืม
แล้วก็ทำผ้าเช็ดหน้า
ครับ
แล้วก็ผ้าพันคอแล้วก็ผ้าสารพัดผืนใหญ่
อืม มันถือว่ายากไหมพี่นุกถ้าแบบว่าไม่เคยทำมาก่อนผู้ชายอย่างผมเนี่ยทำได้ไหมครับ
สบายมากค่ะใช
สบายมากเนาะ
่
ได้เลยงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้พี่นุกลองพาไปดูกระบวนการทำนะครับว่าผ้าบาติกที่เขาใช้เทียนเขียนขึ้นมาเนี่ยเขาทำยังไง
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้สอนผมหน่อย
ได้เลยค่ะ
จะได้ออกมาเป็นของฝากสวยงามแบบนี้เลยไปเดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ยค่ะ ที่เขากำลังจะเขียนลายค่ะ
สวัสดีครับ อ่าลายนี้ที่เรากำลังเขียนเขาเรียกว่าลายอะไรครับ
มันไม่มีลายตายตัวนะคะ
ไม่มีลายตายตัวไม่มีชื่อลายตายตัวด้วย
ฟรีสไตล์ ไม่มีค่ะเป็นฟรีสไตล์
แล้ว แล้วเวลาลายพวกนี้มันเกิดจากอะไรครับก็คือแล้วแต่เราอยากจะวาดให้มันเป็นยังไง่
ใช
อ๋
อยู่ที่แบบตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่
อ
แล้วอยากวาดลายอะไร
ครับ เฮ้ยมันงานอาร์ตเหมือนกันเนาะ
ใช่ แล้วก็ไม่มีผืนไหนที่เหมือนกัน รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้มันก็แสดงว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกเลย
ไม่มีค่ะ
แล้วแต่การมองว่ามันสวยหรือไม่สวย
ใช่ ที่จริงมัน้งานศิลปะมันสวยอยู่แล้ว
โอ
อยู่ที่คุณมอง
อืม อย่างตอนเนี้ยเรากำลังเอ่อจินตนาการแล้วเราวาดเราคิดอะไรอยู่ครับตอนเนี้ยถ้าเป็นแบบลายแบบเนี้ยครับ
ก็เอ่อเอาลายมาผสมผสานกันนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับลายไทยแล้วก็ลายประยุกต์ขึ้นมา
ผสมกัน
ผสมกันค่ะ
อืม
ก็จะเป็นลายเลขาคณิตอะไรเงี้ย
เลขาคณิตอืมเออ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 จริงจริงตอนที่พี่เขาจะหลดไอตัวเทียนลงไปอ่ะผมเห็นว่ามันเป็นเหมือนเหมือนตัวฟองหรือมันมีความเดือดตอนที่เราลงไปด้วยเพราะเราว่าใช้เทียนร้อนๆเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็มาผสมกับ ลายไทยบ้าง ใช่
ไอเทียนที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนครับมันเหมือนมันเหมือนเทียนที่เราไหว้พระเลยไหมครับ
ก็เทียนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรามาผสมกับขี้ผึ้งเพราะว่ามันจะเอ่อช่วยในการเกาะเนื้อผ้าค่ะ ถ้าเป็นแบบเอ่อเทียนไขธรรมดาเนี่ยมันก็จะหลุด
อืม อ๋อถ้าเป็นเทียนไขธรรมดาจะหลุด
ใช่ อันนี้มันก็จะเหนียวแล้วก็
มันจะเหนียวขึ้น
ทนทาน
อ๋อพอเราลงสีเสร็จแล้วเรามีการลบเทียนบนผ้าออกไปไหมครับพี่นุ๊ก
มีค่ะ ก็คือ
วิธีการทำยังไงครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม รอให้แห้ง
ครับ
แล้วก็พาไปเคลือบด้วยโซเดียมซิลิเกต ทิ้งไว้ แปดชั่วโมง
อ๋อ ทำไมต้องเคลือบด้วยโซเดียมซิลิเกตครับ
มันเป็นสีแบบเอ่อน้ำยากันสีตก
อ๋อไม่ให้สีมันตกเวลาเราเอาไปซักมันจะไม่ตก่
ใช่ ใช
อ่า
แล้วก็พาไปต้มกับผงซักฟอก
ผงซักฟอกทั่วไปเลย
ใช่ เอาไปต้มกับน้ำร้อนเนาะ
อ๋อแล้วคุณสมบัติของเทียนเนี่ยเวลามันเจอความร้อนเนี่ยมันจะเป็นของเหลวแต่เวลามันเจอความเย็น
มันจะแข็ง
มันจะจับตัวเป็นแข็ง
ใช่
แล้วเทียนที่มันลอยออกมาจากการที่เราต้มเสร็จแล้วเราเอามาใช้ได้อีกไหมครับ
ได้ค่ะ
เท่ากับว่ามันวนใช้ซ้ำได้
ใช่
โอ้โหโอเคเราได้พอรู้กระบวนการแล้วถึงเวลาที่ต้องลงมือทำ
ได้เลย
เดี๋ยวพาผมไปลองเขียนเทียนหน่อยครับ
ได้เลย เชิญเลยค่ะ
เอาผืนไหนดีพี่นุ๊ก
ผืนด้านหน้าเลย
ได้ป่ะลุยกัน อ่าผมลงไปนะ
ต้องหมั่นเช็ดน้ำเทียนใต้ฐานด้วยนะคะ
ครับผม เออ เฮ้ย ไม่ได้เลยไม่สวยเลย
เออพี่พี่ระวังหกระวังหก
<laughs> เฮ้ย
ตะแคงไม่ได้ตะแคงไม่ได้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงๆผมตั้งใจนะ เนี่ยผมทำให้ดูว่ามันไม่สวยทำยังไง เห็นผมเขียนเละๆแบบนี้แต่พี่นุ๊กบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เละนะศิลปินที่นี่เขาสามารถวาดลวดลายให้มันสอดคล้องได้ในครั้งถัดไปลองเขียนเทียนแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปลองลงสีดูว่าเป็นยังไงแต่ทีนี้
ได้ ได้ค่ะ
ให้พี่นุ๊กฝากก่อนว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเขาอยากจะมาลองทำแบบที่ผมทำหรือว่าอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ในชุมชนฝากหน่อยครับ
ได้ ค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาที่กลุ่มได้ หรือว่าช่องทางเพจก็คือมีกลุ่มลายเทียนบาติกสีธรรมชาติบ้านคีรีวงศ์ค่ะ
อืม
สามารถ inbox มาได้เลย เราพร้อมส่งแล้วก็พร้อมแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าเข้าไปเลือกผลิตภัณฑ์ในนั้นได้และอุดหนุนคนในชุมชนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่นุกมากเลยครับเอาล่ะเดี๋ยวไปลองลงสีเล่นกัน
ขอบคุณค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนแลกลุ้นรางวัลผ่าน เซเว่น App วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Powering the Future Empowering the People
จากกลุ่มลายเทียนนะครับที่เมื่อกี้เราไปลองเขียนเทียนบนผ้าบาติกมามีอีกหนึ่งกลุ่มที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักนั่นคือกลุ่มลูกไม้เขาได้เอาลูกไม้มาทำเป็นของฝากของชำร่วยน่ารักน่ารักแต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันไป ตอนนี้อยู่กับพี่โรจน์ครับสวัสดีครับพี่โรจน์พี่โรจน์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ผมชื่อไพโรจน์ เดาสุวรรณครับ เป็นประธานกลุ่มลูกไม้บ้านคีรีวงศ์ครับ
ครับกลุ่มลูกไม้คืออะไรทำไมถึงต้องชื่อกลุ่มลูกไม้ครับ
ผมตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับการที่ว่าเอาผลิตภัณฑ์ของที่ว่ามันอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเป็นเศษวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาตินะครับ
อืม
มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจะเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว
อ๋อแล้วลูกไม้ที่เราใช้นี่มันมีลูกไม้อะไรบ้างครับพี่โรจน์
อย่างเช่นเม็ดหมามุ้ยนะครับ
เม็ดหมามุ้ยที่คันๆน่ะเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ
แล้วก็มีลูกสวาทที่ว่าคนที่เขาเชื่อกันลูกสวาทก็มีความเชื่อในเรื่องของอ่ามีความเมตตามหานิยมทำมาค้าขายดีครับ
้ อืม เหรอ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาลองทำลูกสวัสดกันใช่ไหมครับพี่โรจน์
ใช่ครับทำเป็นพวงกุญแจครับ
อืมไหนผมขอดูแบบที่มันเสร็จแล้วเรียบร้อยว่าเป็นยังไงครับ
ไอ้นี้ก็นี้ก็ใส่ packing เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือเสร็จแล้วอันนี้คือเราพร้อมแบบจำหน่ายเป็นของฝากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ด้วยครับ
นี่
วันนี้จะมีสอง packing ครับ
นี่ให้ดู โอเค วันนี้เนี่ยเรามาลองทำกันดีกว่า ที่เราจะทำคือเจ้านี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพวง
อันนี้ก็คือเรียกว่าลูก
ลูกสวาทเป็นพวงกุญแจครับผม
ลูกสวาทเป็นพวงกุญแจ พอเสร็จแล้วเราก็เอา
เอาลูกเมล็ดไอ้ลูกสวาทนี่
ครับ
ใส่เข้าไปใน
ในตะข่ายที่เราทำ
ใช่ครับผม
เสร็จแล้วนี่ร้อยลูกปัดเข้ามาก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นพี่โรจน์ก็บอกว่าก็เอาซองมาใส่เป็นแพ็กเกจพร้อมจำหน่ายนะครับ เป็นของฝากเวลาที่ใครมาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้นี่น่ารักมากเลยครับ พี่โรจน์ครับถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขาให้ดูอยู่และเขาอยากจะมาเที่ยวหรือว่าอยากได้ของฝากแบบนี้ เขาต้องติดต่อช่องทางไหนครับ
ครับก็มาโดยตรงที่กลุ่มลูกไม้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ในนี้ก็อีกอย่างถ้าจะสั่งซื้อทาง แฟนเพจ Facebook ก็ให้ติดต่อไปที่ช่องทางนี้เลยนะครับ
นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปให้เลยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยพี่โรจน์จะพาผมไปดูน้ำตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำตกอะไรครับพี่โรจน์
เป็นน้ำตกวังไม้ปักครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเท่าไหร่มาถึงคีรีวง
เห็นบอกว่า คนยังไม่ค่อยรู้จัก
คนไม่ค่อยรู้จักครับจะไปทางฝั่งโน้นเนี่ยฝั่งนี้เราจะไม่ค่อยได้มากันนะครับ
นะ ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ก่อนที่เราจะพาทุกคนนะครับไปน้ำตกหนานหินท่าหาพี่โรจน์บอกว่ามีน้ำตกที่คนยังไม่ค่อยรู้จักนี่ก็คือน้ำตกวังไม้ปักนะครับเราจะมาลองดูกันว่าน้ำตกที่นี่กับหนานหินท่าหามันจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่นี่ก่อนเดินเข้าไปข้างในตามมาเลยครับ ผมชอบมากเลยน้ำตกอะ ให้มาเดินดูธรรมชาติเข้าสู่อากาศ สดชื่น ปลาเต็มไปหมดเลย เข้ามาข้างในใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยครับที่นี่อย่างที่บอกว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับมันเลยทำให้มันมีความเงียบสงบคือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอ่ะเข้ามาที่นี่น้ำใสแจ๋วเราเห็นปลาเลยปลาก็คือปลาพวงที่เราเคยเห็นตามน้ำตกเราสามารถลงไปเล่นน้ำตกได้หรือจะให้อาหารปลาก็ได้ขออาหารปลาหน่อยเร็ว เอ๊เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันใกล้ๆเลยนี่ไปตามมา เฮ้ย น้ำเย็นมาก น้ำเย็นแล้วก็ใสมาก ผมเห็นว่าน้ำเนี่ยมันน่าจะไหลมาจากเทือกเขาข้างบนเนี่ยไหลลงมาเลย แล้วก็ไหลลงไปข้างล่าง กลายเป็นน้ำที่ชาวบ้านเขาก็ใช้ในการอุปโภคบริโภค แล้วก็มีเหมือนโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำอยู่ข้างล่างด้วยโอ้ที่เนี่ยเขาได้รับการขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย เชื่อแล้วครับโอ้ยืนตรงนี้เนี่ย <sighs> สดชื่นจริงๆ นี่คือเป็นน้ำตกที่คนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ ถ้าใครที่มาหมู่บ้านคีรีวงศ์แนะนำว่าลองมาที่นี่ดู เดี๋ยวผมจะพาไปอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือน้ำตกหนานหินท่าหา เราจะได้เห็นกันว่าแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวพาไปดู ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเทปแรกเปิดต้นปีของเที่ยวไม่ซ้ำทางก็เอาเรื่องซะแล้ว <laughs> ตั้งใจว่าจะพาทุกคนนะครับมาดูน้ำตกหนานหิน ท่าหา ซึ่งน้ำตกหนานหินท่าหาเนี่ยหนานในภาษาใต้นะครับ แปลว่าชั้นหรือว่าชั้นหิน ตอนที่มันไม่ได้มีน้ำหลากขนาดนี้มันจะเห็นว่ามันเป็นชั้นหินเลยท่าหาก็คือบริเวณคลองท่าดีหรือว่าคลองท่าหาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันด้านหลังของผม ผมอะรอว่าฝนมันจะหยุดเมื่อไหร่รอตั้งแต่บ่ายสองจนตอนนี้ห้าโมงพระอาทิตย์จะตกดินแล้วมันตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับจนข้างหลังเนี่ยเห็นว่าน้ำป่ามันไหลหลากออกมากลายเป็นน้ำสีน้ำตาลคือถ้าลงไปเล่นตอนนี้ก็คือตุยเย่แน่นอนแต่ว่าก็ถือว่าได้สัมผัสบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งเอาละวันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเราไปที่ไหนกันมาบ้างเริ่มต้นตอนเช้านะครับผมพาทุกคนไปเดินตลาดนัดในตอนเช้าที่เขาจะเปิดวันจันทร์และวันศุกร์นะครับตั้งแต่หกโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับหลังจากนั้นก็พาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักชุมชนแห่งนี้ด้วยการไปลองทำกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นกลุ่มลายเทียนนะครับที่เขาได้เอาเทียนเนี่ยมาเขียนลงบนผ้านะครับเป็นผ้าบาติกหลังจากนั้นผมก็พาทุกคนไปที่กลุ่มลูกไม้การเอาลูกไม้ต่างๆที่มันเป็นของที่มันตกอยู่ในป่ามาเพิ่มมูลค่าเป็นของชำร่วยเป็นของฝากให้กับคนเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองไปอุดหนุนที่นั่นกันแล้วผมก็พาทุกคนนะครับไปเล่นน้ำตกชื่อว่าน้ำตกวังไม้ปักนะครับน้ำใสแจ๋วเห็นปลาเล่นกับปลาน้ำเย็นๆแต่พอเชื่อไหมครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงฝนกลับตกลงหนักแต่ว่าถือว่าเป็นการเที่ยวเนาะบางทีเราคาดเดาฟ้าฝนไม่ได้แต่มันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าค่าใช้จ่ายตลอดทั้งวันใช้ไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือค่าใช้จ่ายนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหมู่บ้านคีรีวงศ์หมู่บ้านที่ถือว่าอากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับแต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงขึ้นมาแล้วนี่คือ คิว อาร์ Code นะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลยครับจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางสแกนไม่ทันก็ search ได้ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเพราะเที่ยวไม่ซ้ำทางปีที่ห้าจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองรองและไปเที่ยวให้ลึกมากขึ้นให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับประเทศไทยในอีกหลากหลายแง่มุมนะครับแม่ ส่งท้ายทุกคนด้วยฝนตกหนักๆของต้นปีที่นครศรีธรรมราชครับ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เซเว่น อีเลฟเว่น
Amarin Tiwi.